จั่วๆเลยตำถั่วนะครับ เด็ดๆเลย
โอ้
น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยครับตำถั่ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้นะครับผม หลังจากเลิกงานมายามเย็นเนาะเราก็หากับข้าวกับปลา ตำถั่วทอดปลาทู
ตำถั่วทอดปลาทู
นะครับผมแล้วก็ของหวาน ขนุน
ทุเรียน
ขนุน <laughs> มากินน้ำกันนะครับผมแซ่บๆน้ำกันนะครับผมเนี่ย
มาจากพี่น้องมากินข้าวน้ำกันจ้ะ
อ่ะลงมือเลยครับผม ลงมือเลยครับผม ไม่รีรอ เดี๋ยวจะมืดจะค่ำพักผ่อนตำถั่ว
ตำถั่ว น้ำหลายหลาย
อืม
ใส่ลวง
อืม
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 ปลาทูมัน
ตำถั่วครับ ทอดปลาทูเข้ากันดี โอ้ร้อนๆเลย อืม อืม
มือพวกบริมาเขาดอกพี่น้อง มือเลยนะ ตาม
ใครดวงดีมีโชคมีลาภก็ขอให้ เฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะมาเลยวันที่หนึ่งกรกฎาคม ส่วนจารย์สุขบริซื้อครับงวดนี้ว่าได้เล่น ก็เล่นไปก็บ่ถูกเนาะหวย
อืม
เป็นจังหวะตัวครับ มามามาเล่าไหล ขึ้นเขา พักพันตำถั่วแซ่บๆน้ำขันครับผม อืมสุดยอดเลย
เข้ากัน
อืม อืม
ห่อน
ร้อนๆเลยพี่น้องนะ
ปลาทูมันเนาะ
ปลาทูมันปลาทูอร่อย
อืม
เจ้านี้ เจ้าประจำ
เพิ่นขายแบบเบิดเร็วเด้
นะ
แล้วขายเข่งถูก
ขายแต่ปลาทู
แมนว่าแมน
อืม
เขารับมาถือเด้
อืมอืม อืม
อืม บ่มีสิทธิ์จ่อย
อืม หลังจากเลิกงานมายามเย็นก็จะ ชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวคู่มือคู่มือเนาะ
อืม
เดี๋ยวฝากเบื่อกันนะครับผม เพราะว่าเลิกงานมาก็มืดค่ำแล้วเนาะ
นั่นจ้ะ
ก็ทำกับข้าวกับปลาเท่าที่เรามีอยู่ ทำแล้วก็กินเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่วัตถุดิบเรามี
กินง่ายๆ
มี มีแค่ไหน
ปลายุ่งหลาย
มีแค่ไหนเราก็ทำกินแค่นั้น เนาะ
เริ่มบ่ได้ซื้อเนาะ
มันตกนุ่งก็เลยนะ
ดูไก่ข้อง
ติดคลองน้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็ห่อหน่อยแต่มัน เมื่อวานห่อใหญ่อยู่ซื้อกินลาบ อืม สุดยอดเลย
อืม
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 มาแซ่บๆนั่งกันครับผม นุ่งหมดแล้วพี่น้อง ต้องรีบกินรีบเฝ้าบ้านเข้าบ้าน
อืมเบอร์เอาพัดลมออกมานำ ลืม
อืม เติมพัดลม เป็นข้าวนอกบ้านเนาะ
แต่สามันก็บ่หลายปานนี้
อืม อืม อืม
ถั่วก็สด
อืม
ถั่วสด
จากต้นเลย
แม่น อืม หมางหัวแล้ว
สดมากจากต้น อืม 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 นุ่มได้เลยครับผม เมนู บ้านๆง่ายๆ ทอดปลาทูตำถั่ว อืม น้ำจงลงเลย
น้ำใจเยอะ
อืม อืม มะเขือ อืม กินไปเลย
แซ่บ เออ
อืม
นุ่งก็แซ่บ
อืม
นุ่งก็แซ่บเพราะยุ่ง
นุ่มก็หลาย
ยุ่งแซ่บหลายกว่าเฮาอีก
อืม อืม อืม
ยุงไม่กลัว กินของหวานก่อนพี่น้อง ขนุน เออ บักมี่
อืม อืม สุกแล้วบ่
อืม หวานเดียว
อ๋อ อืม
ไปเห็ดหวานเย็นด้วยนะ หวานเย็นน้ำขนุน อร่อย ตอนน้อยๆแย่งกันเนาะ
เนาะ
อืม
อร่อยมาก
หวานเย็นแม่
อืมนุ่งหลาย
อืม
นุ่งหลายขนาด ฝนตกมา นุ่งหลายพี่น้อง อืม กินให้หมด
กินเบิดเขาอ่ะ
กรอบๆอืม อืม เสียงรถไฟก็มานะครับ
ข้อแรกอันนี้ด้วย หวานดี
อืม
ว้าว
อืม
อันนี้ที่จริงมันกินได้เด้
อืม
ตอนน้อย
กินไม่ได้มันเหนียว
ๆบ่ ตอนน้อยๆมากินเนาะพี่น้องแหนกินเบิดเนี่ย
เหนียว
<laughs> มันบ่ได้ทันสมัยคือ ตอนนี้เด้ อืม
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 กินสามบะเหลือกินเสือบะอิ่ม อืม กินหมักมี่หมักขนมก่อนนะครับผม ตามด้วยของหวานของคาว อืม
หวาน
อืม
<laughs> เอาในมันออกเด้อ
แซ่บอยู่
ในมันก็เอาไว้ต้มได้จ้ะพี่น้อง
อืม
เอา
อืม
ไป
อืม ก็ดับ
ไฟดับจ้ะพี่น้อง น่าจะชาร์จไม่ค่อยเต็ม
น่าจะร้อน
แม่น มันห่อนเกิน ห่อนเกินอัตรา ปากมันห่อน
โอ้แซ่บ
อืมในมัน แซ่บ เอาไปต้ม
แกะกิน กินเนื้อมันเลยครับผม ทุเรียน คนจน เนี่ย กินมังมี่ไปก่อนเนาะ
ผักทุเรียน เคยเคยกินแล้วสิแล้วขึ้นในคลิปอะนะ
อืม แซ่บคือกันครับผม
อืม
มีประโยชน์น้ำ ผลไม้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เหมาะสมกับเวลาแล้วเนาะจารย์สุขกับแม่เพวา Channel ก็จะขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ